วันที่สามแล้วครับ วันนี้ทางไกด์ให้เราตื่นแต่เช้า น้องๆไม่ไหวครับ ขอหลับต่อบนรถ เลยละกัน เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าเราไปที่ไหนกัน
ตอนนี้เรามาที่อุทยานป่าหินที่คุนหมิงกันนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่อุทยานแห่งนี้กันค่ะ นี่เราจะมีตั๋วเดี๋ยวต้องไปสแกนเข้านะคะ คนเยอะมากๆเราจะต้องขึ้นรถกอล์ฟเพื่อเข้าไปข้างในกันนะคะ
ระยะทางที่จากรถกอล์ฟเข้าไปนะครับ ก็เกือบสิบกิโลได้นะครับ เราจำเป็นต้องซื้อตั๋วรถกอล์ฟนะครับเพื่อเข้าไป
ก็ต้องซื้อตั๋วอีกใบหนึ่งเพื่อในการเข้า Storm Surf เอส Storm Forest อ่าเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกัน คนมาแบบเยอะมากๆนะคะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเราเดินไป สถานการณ์ตอนนี้คือ เราต้องเดินเข้าไปข้างในอีกไกลเลย ไม่ให้วิ่งนะคะ เพราะว่าก้อนหินเยอะมากที่นี่ เดินเข้าไปข้างในโน่นสุดลูกหูลูกตา ตรงนู้นเลย
ตอนนี้นะครับทางไกด์ก็พาเข้ามาชมที่จุดแรกครับ จุดนี้เขาบอกไว้ก่อนเลยครับว่าสมัยก่อนนะครับ ที่นี่คือเกิดน้ำท่วมเปรียบเสมือนใต้สมุทรของทะเลนะครับ แล้วต่อมาน้ำก็ค่อยๆแห้งลงนะครับ ก็จะเกิดลักษณะของภูเขาหินนะครับ ที่ขึ้นมาเป็นตั้งๆแบบนี้เลยเกิดจากธรรมชาติครับ
นี่ก็จะเห็นตัว ก้อนหิน ที่เป็นมุมกว้างๆมากกว่า โอเค ที่เราจะบอกนะคะ ลมที่นี่แรงมากๆ ส่วนใหญ่ทุกคนที่มาที่เนี่ยก็จะใส่หมวกกัน แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าลมก็จะพัดหมวกปลิวตลอดทุกๆคนเลยก็ต้องคอยจับหมวกกันเอาไว้นะ หมวกจะได้ไม่ปลิว โอเคป่ะคะ ป่ะ
ทางไกด์นะครับก็พามาชมจุดถัดมานะครับ ก็ให้สังเกตก้อนหินก้อนนี้นะครับ เปรียบเสมือนนกนะครับ ที่กำลังบินอยู่นะครับ จุดนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่แม่ค้านะครับ คอยเดินเข้ามาทักทายให้เราเช่าชุดนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเช่าชุดเป็นคนพื้นเมืองได้นะครับ แล้วก็เข้ามาถ่ายรูปได้ ก้อนหินที่น้องๆนั่งอยู่นะครับ น้องๆก็จินตนาการว่าก้อนหินก้อนเนี้ยเปรียบเสมือนสิงโตนะครับ ก็ จะเป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่นักท่องเที่ยวจะมาถ่ายรูปกัน บางคนก็สามารถเช่าชุดได้นะครับ ค่าเช่าชุดนะครับของจุดนี้จะอยู่ประมาณสิบหยวนนะครับ ก็ประมาณห้าสิบบาทไทยเท่านั้นเองนะครับ ส่วนครอบครัวเรานะครับ ก็ไม่ได้เช่าชุดอะไรในการถ่ายรูปนะครับ ก็จะเดินต่อมาเรื่อยๆ ก็จะมีสนามหญ้าวงกว้างนะครับ ก็สามารถมาถ่ายรูปตรงจุดก้อนหินต่างๆได้ ตอนนี้นะครับ เราเดินมาด้านข้างของตัวก้อนหินนกที่เราชี้จุดเมื่อกี้กันไว้นะครับ ก็บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นก้อนหินอีกลักษณะแบบหนึ่งนะครับ ที่สามารถคอยสังเกตรูปลักษณ์ลักษณะสามารถจินตนาการเป็นรูปต่างๆได้ของอุทยาน ภูเขาหินตรงนี้ได้เลยนะครับ วันที่เรามานะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับที่ ซื้อ ทัวร์นะครับจากประเทศจีนนะครับก็เที่ยวกันในประเทศกันเองเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆรถทัวร์ค่อนข้างหลายคันพอสมควรนะครับนักท่องเที่ยวจีนที่เดินเข้ามาในนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็มันก็จะไปจุดจุดแออัดในจุดที่เขากำลังถ่ายรูปกันนะครับจุดไหนเป็นจุดถ่ายรูปกันก็จะมีคนจีนที่ค่อนข้างแออัดมากๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าที่นี่ค่อนข้างเปิดกว้างนะครับก็เวลาเราเดินไปเดินมาที่ไหนนะครับ นักท่องเที่ยวจีนนะครับเขาก็จะสูบบุหรี่ไปทั่วบริเวณเลยครับถ้าเกิดใครไม่ชอบกินก็อาจจะลำบากนิดนึงทางส่วนผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันครับก็ค่อนข้างลำบากพอสมควร
จุด ที่เขานิยมถ่ายรูปกันที่เป็นภูเขาที่มีป้ายชื่อ ตรงนี้ไว้ คนเยอะประมาณแสนแปดได้บอกได้เลย เยอะสุดๆ ใครอยากถ่ายจุดนี้ก็ตามได้เลย โอเคแต่สามารถเช่าชุดได้นะใครจะเช่าชุดถ่ายรูป แต่ แต่ที่นี่เขามีประเพณีอยู่ว่าคนที่ใส่ชุดที่เป็นหัวสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยมีหัวมีสามเหลี่ยมตรงหัวตรงหมวกเนี่ยห้ามผู้ชายไปจับนะถ้าผู้ชายคนไหนไปจับก็จะต้องถูก ขังอยู่ที่นี่สามปีเพื่อทำงานหนักๆรู้ไหมคะ
ผู้หญิงจับได้ไหม
ต้อง เขาบอกว่าผู้หญิงที่มีสามเหลี่ยมอย่างนั้นคือผู้หญิงคนนั้นอะยังโสดอยู่ค่ะยังไม่มีสามี
แล้วผู้หญิงคนอื่นสามารถไปจับได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
ผู้หญิงคนอื่นสามารถไปจับได้ไหม
ผู้หญิงอ่าเขาไม่ได้บอกลูกแต่น่าจะจับได้แต่ก็ไม่น่าถ้าเท่ากับว่าตรงนั้นเป็นเหมือนที่สงวนที่ห่วงของเขาลูกเราก็ไม่สมควรที่ไปจับ เนาะ อ่ะแล้วก็ ประมาณนี้ อ่ามีซอกหินจุดต่างๆ ที่จะต้องเดินเข้ามาเดินดู ป่ะ โอ้ดูก้อนหินก้อนนี้สิจะร่วงแล้วไม่ร่วงแล้วลูก โอ้ อืม เออ
จุดด้านนี้นะครับก็จะเป็น ในเรื่องของการบันไดเดินขึ้นไปบนศาลาจีนนะครับซึ่งทางบันไดเนี่ยเดินขึ้นค่อนข้างชันแล้วเวลาลงก็ลงทางเดิมนะครับทางเราดูแล้วค่อนข้างอันตรายนะครับก็เลยไม่ได้เดินขึ้นบันไดในจุดด้านนี้ไปแต่ก็จะมีนักท่องเที่ยวบางคนนะครับที่เดินขึ้นไปในจุดด้านนี้ ตอนนี้นะครับทางไกด์เราก็พานั่งรถกอล์ฟนะครับออกมาข้างนอกชมก้อนหินในจุดต่างๆเพิ่มเติมเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเห็นสภาพแบบนี้แดดค่อนข้างแรงนะครับแต่อุณหภูมิก็อยู่ที่ ยี่สิบ องศา ถือว่ามีลมหนาวอยู่นะครับก็ไม่ถึงกับร้อนมากนะครับ
นี่คือก้อนหินที่พระธรรมทันจะเคยมานั่งไว้
บริเวณนี้นะครับทางไกด์เล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนพระธรรมสังจังนะครับเคยนั่งสมาธิอยู่บริเวณนี้นะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถไฟความเร็วสูงไปที่เมืองลี่เจียงกันนะคะ
ตอนนี้เราอยู่คุนหมิงก็จะย้ายเมืองไปลี่เจียง จะขึ้นไปจุดที่ สูงที่สุดเพื่อไปเที่ยวก่อน นะครับ ก็จะใช้เวลาเดินทางบนรถไฟฟ้าประมาณอยู่สี่ชั่วโมง <coughs> ก็ถ้าเกิดใครมา ขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ย เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าอาหารในรถไฟฟ้าไม่มีขายให้ซื้อเตรียมไปให้เรียบร้อยก่อนเลย แล้วก็ไปทานบนรถไฟฟ้านะคะ แล้วก็กระเป๋าเดินทางเราก็เข็นขึ้นรถไฟฟ้าไปได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราเตรียมตัวกัน เราต้องมาก่อนถึงรถไฟฟ้าออก ครึ่งชั่วโมงนะ เพื่อไม่ให้ตกรถไฟฟ้ากัน โอเค นะคะ รอ ขึ้นรถไฟโดยที่ใช้พาสปอร์ตในการขึ้นนะคะ ที่นี่ก็จะใช้พาสปอร์ต สแกนพาสปอร์ตเท่านั้น ให้เจ้าที่ตรวจก่อนที่จะได้ขึ้นกัน โอเค
จะไปขึ้นรถไฟความเร็วสูงกันแล้วนะคะ
ใช้เวลาเดินทาง สี่ชั่วโมงกว่าค่ะ ก็เดี๋ยวถึงแล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง แต่อากาศที่นู่นจะหนาวกว่าที่นี่อีกสององศา โอเค
ตอนนี้นะครับเราก็ชมวิว ต่างๆนะครับที่รถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับวิ่งผ่านเมืองต่างๆเวลานี้นะครับเป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าท้องฟ้าที่ประเทศจีนนะครับเวลาหนึ่งทุ่มเนี่ย เอ่อยังสว่างอยู่เลยนะครับพระอาทิตย์ตกค่อนข้างช้านะครับก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้เห็นวิวข้างทางของประเทศจีนไปได้เรื่อยๆได้เห็นบ้านเมืองได้เห็นเกษตรกรรมของประเทศจีนนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนแล้วเราก็จะได้ดูบรรยากาศของ รถไฟฟ้าที่วิ่งผ่านไปด้วยนะครับ
ลี่เจียงแล้วนะคะ อุณหภูมิ อยู่ที่ สิบสาม สิบสาม องศาในเวลา
各位旅客，
ตอนนี้คือเวลา
欢迎来到国家卫生城市丽江。
ที่จะถึงสามทุ่มค่ะ กำลังลากกระเป๋าเพื่อไปขึ้น รถบัสอยู่นะคะ เพื่อจะไปเข้าโรงแรมนะคะ อ่าโอเค หนาวมากๆเลย โอเค ใครจะมาช่วงนี้ก็ เตรียมตัวเสื้อผ้ากันหนาวดีๆนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ สิบห้า เมษายน อุณหภูมิก็อยู่ที่ สิบสาม องศาเฉพาะตอนกลางคืนนะ ถ้าตอนเช้าก็อาจจะอยู่ประมาณสัก ห้า องศาได้นะคะ ไป
ตอนนี้เรามาพักที่โรงแรมหรูฟู่ที่ลี่เจียงกันนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพักที่นี่กันนะคะ โรงแรมที่นี่ดูดีมาก ออกแบบเป็นจีนๆเลย อันนี้ทางเดินที่เข้าไปโรงแรมนะคะ ก็จะมีม้า เก้าอี้อลังการมาก เก้าอี้ทำจากไม้ใหญ่มาก อ่า แล้วเราก็เดินถึงห้อง ให้บรรยากาศเหมือนโรงเตี๊ยมของคนจีนเลย ป่ะ เราพักห้องไหน ห้องนี้ สี่หนึ่งศูนย์ห้า อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องภายในห้องกันนะคะ ก็จะเป็นเหมือนโรงเตี๊ยม อ่ะ ปิดประตู อ่ะ เราดูภายในห้อง ห้องพักที่ให้มาจะทำจากเฟอร์นิเจอร์ไม้ทั้งนั้นเลย ซึ่งที่นี่น่าจะไม้เยอะมาก เตียงก็จะเป็นเตียงเดี่ยวที่แบบใหญ่ เตียง เอ้ย เตียงคู่ไม่ใช่เตียงเดี่ยว เตียงคู่แต่ว่าเป็นแบบใหญ่ แล้วก็ดูของห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีแบ่งส่วนของเปียกและแห้ง รองเท้าก็จะเป็นแบบรองเท้าที่ใส่แบบแบบนี้เลย โอเค อ่ะ
มีอะไรติดไฟ
โอเค แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดไฟ โอเค แต่พรุ่งเนี้ย <coughs> เขาจะเปลี่ยนโปรแกรม จะขึ้นไปที่ที่ไหนก่อนลูก พรุ่งนี้เขาจะขึ้นไปที่ไหนก่อน พรุ่งนี้เขาจะไปแชงกรีล่าก่อน แล้วส่วนเจดดากอนเขาจะสลับวันไป เนื่องจากว่าพายุเข้าค่อนข้างเยอะ เขาเลยไม่ให้กระเช้าวิ่ง แล้วก็หยุด แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องไปแชงกรีล่า แล้วก็อะไร
มีรองเท้าด้วย
แล้วเราก็ต้องฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรม เพื่อไปนอนแชงกรีล่าหนึ่งคืน แล้วก็ค่อยกลับมานอนโรงแรมนี้อีกหนึ่งคืน เราต้องสลับโปรแกรมกันแบบนี้นะลูก โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
จุดที่เราอยู่ในตรงนี้นะครับจะเป็นเมืองโบราณลี่เจียงนะครับ เรากะว่าจะเดินเข้ามาหาอะไรทานครับ แต่ตอนนี้เวลาประมาณสี่ทุ่มแล้ว เอ่อ ร้านค้าต่างๆนะครับ ก็เริ่มทยอยปิดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปหาร้านอื่นกันก่อนนะครับ